เรียงรายกันทั้งหมดในลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็โอเคท่านทำ ดีในตัวอย่างให้เราเนาะ ตัวอย่างมีเชือก มีชื่อมีเชือก นะฮะ
มาจาก มีเยอรมันไป2 คนที่ส่งไปแล้วตีกลับมา
เจริญพรคุณโยม
โยมสายวัด เบอร์ลินค่ะ
เจริญพร อันนี้เป็นภาพที่ใหญ่ๆสวยงามมาก ก็เนี่ยระบุจำนวนเงินเรียบร้อยหมดเลย นะโอ้โห นิมิตลูกใหญ่มากเลย
ก็ นิมนต์นะครับเข้าแถวได้หรือพักอิริยาบถล้างมือ
เป็นนี่คือ คณะญาติโยมที่มาจากอัมสเตอร์ดัม
เข้าห้องน้ำด้านนี้ก็ผมสะดวกดีหลัง
มาเห็นงานนี้แล้วก็เห็นได้ชัดว่า
อุโบสถ
เราจะทำยังไงหลวงปู่เขียวท่านได้ถามมา
ศาลาอุโบสถ
ก็ ขออนุญาตตอบกว้างๆว่าอุโบสถวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมนั้น
ครับ
ได้ สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งการสัมพันธไมตรี ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเนเธอร์แลนด์ 415 ปี
โอ้ ครับผมแค่ฟังเหตุผลก็ลึกซึ้งแล้วครับ
ครับเป็นอนุสรณ์ครับ ครับผม เพราะฉะนั้นอุโบสถ 415 ปีไทยเนเธอร์แลนด์นั้นจึงเป็นอุโบสถ ที่เราเพียรพยายามกันมาตั้ง 400 กว่าปี ซึ่งมันเพิ่งมามีครับอาจารย์ครับ
โอ้400 ปีระหว่างไทยกับ
ครับ ครับ ครับ
เนเธอร์แลนด์
เพราะฉะนั้นเมื่ออุโบสถได้เกิดขึ้นเราจึงได้ขอทำเป็นอนุสรณ์แล้วก็จะมี เรียกว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับ 415 ปีระหว่างไทยกับเนเธอร์แลนด์
ครับผมครับผมอ๋อ
ครับ ทั้งโลโก้ติดหน้าอุโบสถ
ครับ
ทั้ง
แล้วก็สัญลักษณ์
สถานการณ์ที่จะเป็นภาพวาดในอุโบสถว่าตลอด
ครับผม
415 ปีนี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างระหว่างประเทศไทยกับประเทศเนเธอร์แลนด์
ครับ ครับอันนั้นคือเหตุผล
ครับ
และวิธีการ
ครับ
ในการที่จะสร้างอุโบสถ
ครับ
ครับผม ก็นำเรียนถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนพระธรรมทูตนะครับว่านอกจากศาลาโบสถ์ที่
ที่ประเทศฟินแลนด์ตรงนี้
ประเทศ ฟินแลนด์แล้วยังมีอุโบสถ รูปทรงแบบประเทศไทย
นะ
มีช่อฟ้ามีใบระกา มีหางหงส์ ที่สะท้อนแดด ด้วยสีทองเปล่งประกายเงาวับอยู่ในดินแดนแห่ง
เรี ยกว่า ก็เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่นี่ก็เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์สัญลักษณ์ที่
ครับ ครับ ครับ
ค่อนข้างที่จะ มีความเป็นไทยอยู่พอสมควรแต่ที่อัมสเตอร์ดัมเราจะมีอัตลักษณ์สัญลักษณ์เอกลักษณ์ของประเทศไทยนะชัดเจนเพราะว่ามันเป็นรูป
ครับ
หลังคาเป็นมีช่อฟ้ามีใบละกา
ครับอาจารย์ครับเขาว่านะ
ของหางหงครับ ครับ
ไม่รู้จะจริงเท็จสร้างโบสถ์นี่ยาก สร้างคนเดียวก็ไม่ได้
ครับ
เฉพาะกลุ่มก็ไม่ได้ดังนั้นเราจะแผ่บุญบอกบุญบอกกุศลเชิญชวนสหธรรมิกเชิญชวนญาติโยมร่วมอนุโมทนาหรือมีกิจกรรมหรือจะสำเร็จเป็นอุโบสถเต็มร้อยเมื่อไหร่ครับอาจารย์
คือสร้างยากครับเอาสร้างยากก่อนคำว่ายากเนี้ยคำว่ายากก็คือหนึ่งการขออนุญาตที่จะสร้างใหม่แบบนี้
ครับ โอ้ครับผม
ยาก ที่นี่ก็เข้าใจว่ายากครับขอมาหลายปีอย่างที่สองคือการขออนุญาตนี่ยาก
ครับ
อย่างที่สองการ ลงทุน นี่มันก็สูงมันก็หาทุนยาก
สำคัญ โอ้อันนี้สำคัญครับ
ครับอย่างที่สาม คือมันเหนื่อย นะครับต้องเสียคนที่จะคิดแบบนี้คือต้องเสียสละยอมที่จะเหนื่อยเพื่อที่จะยอมให้ถูกว่ายอมให้
อืม
ที่จะ เขาบอกว่าโอ้โหสถานการณ์แบบนี้จะหาเงินหาทองมาสร้างนี้ต้องยอม
โอ้ครับผม
เพราะฉะนั้น ความยากคือขออนุญาตก็ยากหลายปีที่อัมสเตอร์ดัมนี่เราขออนุญาต
ครับ
อยู่ตั้งเกือบ3 ปีครับใบอนุญาตจึงผ่าน
ครับ
ทุนก็สูงการหาทุนนี่ก็ต้องใช้เรียกว่าใช้หลายๆรูปแบบ
ครับ ครับ
ใช้ connection ครูบาอาจารย์ใช้ connection ญาติโยมที่เข้ามาช่วย
ครับ
ขนาดนั้นยังไม่พอ
อืม
ที่นี่เงินก็ไม่พอนะอาจารย์ครับ
ครับก็ทราบว่า
อาจารย์ พระครูศรีญาณพิเทศเนี่ยท่านก็เอาหาเงินมาสร้างก่อน
เห็น อ๋อครับ
ก็ต้องยอมเป็นหนี้เป็นสิน ไปกู้ของนามในนามของสมาคมกู้เงินมานี่อย่างน้อยๆก็
อืม
น่าประมาณทัก 300,000 ถึง 400,000 ยูโรในการสร้างศาลาโบสถ์
ครับ
ปฐมบรมสุขแห่งนี้นะครับ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือหนึ่งมันทุนทรัพย์สูงมาสร้างยาก
สร้างยาก
สามอย่างที่บอกท่านก็บอกว่าโหเมื่อคืนท่านก็บอกมันเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยเป็นสายเอ็นแทบขาดแต่ว่านี่คือความเหน็ดเหนื่อยที่
อืม ครับ
เปลี่ยนไปด้วยแห่งความเสียสละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นอาจารย์พระครู เราเห็นสระโบสถ์แบบนี้สวยๆงามๆแบบนี้ภาพออกมาเนี่ยโอ้โหลูกนิมิตพร้อมเพรียงเนี่ย
ครับไม่ใช่คิดเองนะ
เราเห็นเพียงแค่นี้นะแต่ฉากหลังเบื้องหลังเราโอ้โหอาจารย์พระครูครับ
ครับผมมันแลกด้วยความตั้งใจแลกด้วยชีวิต
ฉากหลังเบื้องหลังนี่ ครับ ครับ
ไม่ใช่ชีวิตเดียวด้วย
ครับโอ้โห
มันหลาย
เรียกว่าทั้งหมดนี่คือหยาดเหงื่อแรงงานของท่านอาจารย์พระครูและคณะสงฆ์พร้อมทั้งคุณ
หลายคน คุณเยา
กรรมการ วัดพุทธารามฟินแลนด์แห่งนี้รวมทั้งคุณญาติคุณโยม ที่อยู่ในเขตนี้นะฮะ
ครับ
ที่เอามาร่วมด้วยช่วยกันแปลสภาพของปัจจัยเป็นลูกนิมิตบ้างเป็นต้นไม้เป็นก้อนอิฐก้อนหินที่เราเห็นทั้งหมดเป็นหลังคาเนี่ย
ครับ
ล้วนแต่เป็นทั้งมีมูลค่าทั้งจึงมันทรงคุณค่าเกิดขึ้นมาเพราะว่า ความยุ่งยากความยากอย่างนี้ครับอาจารย์ครับ
ดังนั้นก็ต้องทุ่มเทต้องใช้พระธรรม
ครับ
ต้องใช้ความอดต้องใช้ความทน
เราจึงเรียกว่าเราเห็นผลงานที่เห็นเป็นอาคารลักษณะนี้แต่ถ้าเรามองดูฉากหลังแล้วก็พอสมควร
ครับผม
เราถึง
อาจารย์ก่อนที่เราจะไปดื่มกาแฟกันฉันกาแฟก็ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องวัดพุทธวิหารก็ มีข่าวว่าจะปลูกฝังจะ อะไรนะฝังลูกนิมิตเมื่อไรยังไงก็ได้แจ้งข่าวกับ
ครับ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  ครับ
สหธรรมิก
อันนี้
พวกเราพระสงฆ์พระธรรมทูตและญาติโยมท่านใดที่จะไปร่วมอนุโมทนานิมนต์นะอาจารย์
ครับ ครับ ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เรื่องสำคัญแต่ว่ายังไม่ได้แจ้งให้ที่ประชุมได้ทราบแต่ว่าก็เคยพูดคร่าวๆแล้วว่าปีหน้า เดือนกรกฎาคม 2565 2023 วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมขออนุญาต ได้จัดงานประชุม แล้วก็ปิดทองฝังลูกนิมิต ของวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม ระหว่างกลางเดือนกรกฎาคมประมาณวันที่ 14 15 16 กรกฎาคม
กับประมาณเนาะอาจจะเลื่อนขึ้นและลงนิดหน่อย
ครับประมาณนั้นสัปดาห์กลางตรงนั้น 14 15 16 เอา3วันแบบนี้นะฮะ
ครับ ครับ
14 15 16 เป็นงานประชุม คณะสงฆ์แล้วก็พร้อมกับ ปิดทองฝังลูกนิมิตอุโบสถวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม
ครับผม
ครับนั่นคือกะไว้แล้วจะแจ้งให้ที่ประชุมที่นี้ได้ทราบครับ
ครับ ครับก็กลับขอบพระคุณพระอาจารย์พระมหาจำเริญ ประธานสงฆ์เจ้าวาดวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมครับ แจ้งข่าวคราวงานบุญงานกุศล อนุโมทนากับญาติโยมว่าเดือนกรกฎาคมปีหน้านะถ้า เป็นไปตามกำหนดการก็จะมีพิธีการประชุมคณะสงฆ์และก็ผูกพัทธสีมาอุโบสถ 400 กี่ปีนะ 415 ปีระหว่างเนเธอร์แลนด์กับประเทศไทย ก็นำเรียนถวายพระแม่ครูบาอาจารย์พระธรรมทูตญาติโยมพุทธศาสนิกชนได้ทราบกันครับ
ครับ หลวงปู่ครับ
ครับผม
คุณโยมจุ๊บแจงอยู่ที่ไหนมาด่วน
เอามาแล้ว
อ๋อมาแล้วพอดีเลย ลูกนิมิต เหลืออยู่หนึ่งลูกว่างอยู่หนึ่งลูกลูกที่306คือเลข9พอดี
306ครับเป็นไงพี่อาจารย์
วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมจอง
จองอย่างเดียวเลยอาจารย์พรุ่งนี้เขาตัดแล้วนะ
ครับทั้งตองทั้งตัดมีคณะทีมงานมาพอดีเลยครับ
อ๋อมาพร้อม หมดแล้วโยมลูกนิมิต ลูกสุดท้ายหมดแล้ว
ที่เหลือจากนี้ไปคุณโยมตัดยอดไปที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมปีหน้าคุณโยม
ไปที่พุทธวิหาร
คุณโยมโต๊ะนี้หนึ่งนะเนี่ยจำได้อาตมาจำคุณโยมได้
จำได้จำได้อาตมาจำได้
จำได้จำได้